เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะอยู่กับผมมาและก็ช่องกระซิบเกมมิ่ง <coughs> จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นกระซิบเกมมิ่งแล้วนะครับเพราะว่า ต้องเบาไว้ครับตอนนี้ตอนกลางคืนครับอันนี้คือบริเวณที่ผมขุดเอาเหล็กออกไปทั้งหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่ากินเนื้อที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากครับ จริงๆมันกินขึ้นไปข้างบนอีกแต่ว่าไม่มีเวลามาขุดนะครับในจังหวะที่ขุดเหล็กไปด้วยนะครับปรากฏว่า มีแร่ตะกั่วนะครับหรือว่าลีดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันด้วยนะครับยังไม่พอครับด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นแร่ถ่านหินนะฮะอยู่ติดกันอีกนะครับผมเลยรู้สึกว่าตรงไหนที่มีแร่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะพ่วงแร่อีก สองสาม อย่างแบบที่ผมเจอก็เป็นได้นะครับจากการขุดแร่นอกรอบไปนะฮะเราได้ เหล็กมาประมาณหกสแต็กนะครับ เยอะจริงๆ หินเอ่อหินหินสแต็กเดียวก็ก็ดีครับก็ดี เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำรั้วเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะรับมือใน คืนแดงเดือดที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับณตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า ใน Twitter Official นะครับ Seven Days to Die ก็ มีแค่ประกาศว่า เตรียมตัวนะฮะ รอดู Alpha ยี่สิบ อัปเดตนะครับผม ก็ยังไม่เห็นอัปเดตสักที <laughs> ผมไม่แน่ใจนะฮะเท่าที่เดาผมอาจจะผมคิดว่ามันอาจจะไปเป็นสิ้นเดือนนี้ก็เป็นได้นะครับ <laughs> สิ้นเดือนพฤศจิจากตอนแรกนี้ผมคิดเอาไว้นะว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นวันฮาโลวีนแน่เลย ไปไปมามาเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับไปไปมามานี่คือ มันไกลขึ้นเรื่อยๆนะฮะที่ผมคิดคือผมจะวางพื้นก่อนนะฮะพอวางพื้นเสร็จแล้วก็ค่อยวางรั้วด้านบนแต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเสริมนะฮะเห็นซอมบี้เขาชอบตีเยอะมากเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยวางโครงเหล็กไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ง่ายต่อการ ทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ วางไปเลย เก็บชิ้นงานเรียบร้อยอันนี้ผมกระโดดได้อยู่ไหมอุ้ยกระโดดได้อยู่เจ๋ง รั้วของเราจะเป็นรั้วเหล็กธรรมดา <laughs> จริงๆก็ไม่ได้กันอะไรมากนะครับเพราะว่าซอมบี้เขาเก่งอยู่แล้วนะฮะ หรือผมจะทำรั้วเฉพาะตรงบริเวณ ตรงนี้ก่อนดี อ่ะอ่ะอ่ะผมไหนๆทำไปละ ทำไปเลยแล้วกันนะครับ มันไม่น่าทันหรอกเพราะว่า สถานที่เราค่อนข้างกว้างมากนะครับ อุ๊ย แย่ละ ไม่ต้องดีกว่า อ่า นี่ต้องต้องเป็นบล็อกสองอันไปเลย โอ้โห อยู่ดีๆก็เสียนะฮะ แก้ไขให้มันเป็นเสาไปเลยดีกว่า ง่ายนิดเดียว หมด หมดแล้ว หมดแล้วหมดกัน อันนี้เป็น อ่า อีก ได้อีก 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 แม่เจ้า จะรับมือกับซอมบี้ไหวไหมคืนนี้ ถามจริง ตรงส่วนไหนที่ไม่ทันก็เป็นไม้ไป ส่วนไหนที่ทันก็เป็นเหล็กนะครับ เปิดช่องเอาไว้หนึ่งช่อง ช่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับ รับกับแขกที่จะมาเยือนบ้านเรานะฮะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าแขกเนี่ยจะยอมมาทางที่เราให้ไว้ไหมนะครับ ส่วนมากแขกมักจะไม่ค่อยมาทางที่เราให้ไว้นะฮะ แขกมักจะ อื้อหือ ได้ไก่มากินหนึ่งตัว ขี้เกียจไปเอา เอาไว้ก่อน เอาละ เสร็จแล้วตรงนี้ อันนี้เป็นสองชั้นนะฮะ อันนี้กั้นหนาไว้นะครับ จริงๆผมกะว่าจะสูงสามนะฮะ เอาจริงๆ แต่ไม่ไหวครับ เอาแค่สองไปก่อนละกันนะฮะ แต่ก็มีสามโผล่มาลางๆไว้นิดนึงนะครับ ให้ได้เห็นนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ โผล่มาลางๆจริงๆด้วย <laughs> โอเค หนึ่ง สอง อึ๊บ อ้าว โผล่ อันนี้เราอัปเกรดมาระดับหนึ่งพอนะครับ ยังไม่สุดนะครับ ขืนสุดนี่ อืม ไม่น่าทันฮะ จริงๆก็ไม่ทันอยู่แล้วด้วยนะครับ สองทุ่มห้าสิบสามนะครับ ใกล้เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ทำเป็น เสาด้านหน้า ฮึบ เรียบร้อย ฮึบ หนึ่ง สอง อึบ ต้องค่อยๆครับ ฟัง หนึ่ง สอง อึบ หนึ่ง สอง อึบ เล็งไว้สองรอบครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ เอ้ย เหลืออีกอันนึงอ่ะ ทำไปเลย จะให้เหลือทำไม นี่แน่ และแล้วก็สามทุ่ม เราไปเตรียมตัวเตรียมของเตรียมปืนกันดีกว่า ผมขอบอกว่าผมมีความปิติยินดีที่จะยินดีต้อนรับนะฮะ ลูกค้าทุกท่านเลย ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว รู้สึกว่าคิดถึงสุดนะครับ สามทุ่มยี่สิบ โอ้โห กระบอกหนักๆ เอากระบอกหนักไปนะครับ ยาอยู่ใกล้ตัวเขาไว้นะครับ เวลาเราเปิด Inventory เข้ามานะฮะ นี่ฮะ เมาส์มันอยู่กลางๆแมปไง เราก็เลื่อนลงมาได้ง่าย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่แน่ประเดิมเลยเหรอ ใส่กระสุนไม่ทันแล้วครับ อีก สิบห้า นาทีนะฮะ ไม่มีเวลาแต่งปืนแล้วด้วยนะฮะ เอามาเยอะๆเลย หุ้ยกับดักระเบิด ผมอยากใช้อ่ะ อ่า ผมอยากใช้กับดักระเบิดมาก มีระเบิดไฟด้วย มีตัวนี้ด้วย ของดีนี่หว่า เฮ้ย เอามาเลยนะฮะ ผมวางกับดักระเบิดทันไหมเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่น่าทัน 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 เฮ้ย เฮ้ย อุ๊บ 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 โอ้โห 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว กระตุกอย่างใหญ่หลวง มันมาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ทำการเปิดสวิตช์ เปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร นั่นน่ะ ผมบอกแล้ว ไม่ ไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะมาดีเลยสักคน มาถึงก็มาหาเรื่อง หาเรื่องรั้วเลยอะ เหมือนเสียงอีกา อีแร้ง ฮะ อะไร อุ้ย โอ้โห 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 อีแร้งก็เอา ยิงไม่โดน อืม อีแร้งก็มา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทำไมกับดักไม่ทำงาน ผมลืมต่อสายไฟอะไรหรือเปล่าเนี่ย อืม ระเบิดก็ไม่ยอมระเบิด แม่เจ้าโว้ย แย่แล้ว กับดักไม่ทำงานเหรอครับ แย่แล้วฮะ ผมลืมเช็คกับดัก ไอ้บ้าเอ้ย แย่แล้ว กับดักเราไม่ได้เช็ค นั่น นั่น อีแร้งอีกแล้วครับ รู้สึกว่าอีแร้งจะเยอะนะฮะ เยอะเป็นพิเศษด้วย อืม แต่ว่าอีแร้งพวกนี้รับมือง่ายนะครับ เวลา เวลามันไม่ได้บินอยู่ด้านนอกนะฮะ ผมใช้แต่ปืน เอ เค อย่างเดียว นั่นไงระเบิด โอ้ย ขอบคุณนะฮะ ในที่สุดก็โดนระเบิด หรือเรายิงระเบิดวะ รั้วถ่วงเวลาได้จริงฮะ ใครคิดจะสร้างบ้าน สร้างรั้วไว้หน่อยก็ดีนะฮะ ดูดิ มันถ่วงเวลาได้จริงอะ แล้วมันไม่ ไม่ ไม่มาทาง <laughs> ไม่มาประตู <laughs> เป็นอะไรกันไม่มาประตู พวกนี้นี่อยากเข้า เข้า อยาก อ๋อ อยากเช็คว่ารั้วเนี่ยแข็งแรงดีหรือเปล่านะครับ เป็นแบบว่าผู้ช่วยนะครับ คอยดูว่า เอ๊ะ รั้วแข็งแรงดีไหม ผมว่าถ้าเกิดช้าขนาดนี้เนี่ย ผมเอา อ่า สโคปคูณแปดมาเล่นดีกว่า modify ออกครับ เอาออกไป เอาสโคปคูณแปดมา ไม่เอา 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 อืม ยิงตูดซะ ไส้เลื่อน อืม ยิงทีเดียวมันไม่ตายครับ อุ๊ย นั่น โอ้โห โดนหัว ไม่โดนหัวว่ะ นี่ เฮ้ย นัดเดียวจอด นัดเดียวจอด ต้องเล็ง เล็งดีๆ สโคปคูณแปด มันบังคับยาก แล้วรั้วเราอึดขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมผมเห็นมันตีตั้งนานแล้วไม่ <laughs> กระเด็น กระเด็น อืม บังคับยากครับ สโคปคูณแปด บอกตามตรงว่าบังคับยากมาก อืม อืม มัน มัน เดี๋ยว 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 เกิด เกิด เกิดในบ้านเราดื้อๆเลยนะฮะ อืม อุ้ย มันฮะ มัน ใครสาย sniper นี้มัน เดี๋ยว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  ปืนหาย ปืนหาย บังอาจทำปืนหาย แป๊บหนึ่งครับ นี่ ลูก ลูกซองระยะประชิด ไม่เห็นเหรอ ลูกซองระยะประชิด อืม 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 อัดเข้าไป มันนะ อยากตะโกนมาก <laughs> นี่แน่ แขนขาดไปซะ รั้วเริ่มพังแล้วครับ ก็ถ่วงเวลาได้ ได้สักพักหนึ่งอยู่นะ โอ้โห หัวขาดไปพี่ อุ้ย ไม่โดนพี่ อันนี้ นี่ โดนไหล่พี่ อือหือ จัดหัว มีใครพ่นกดอะไรมาด้วย เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่เอา อันนี้ไป ไปไกลๆ ไปไกลๆ น้องหมาด้วยตัวหนึ่ง เอาละ อันนี้บ้าง อันนี้บ้าง ไม่ได้ใช้มานาน คิดถึงเหลือเกิน สุ่ม สุ่มเข้าไป ก่อนสุ่ม จัดการเจ้านั่นก่อน นี่แน่ เป็นการถ่วงเวลาที่ดีครับ ถ่วงเวลาลูกค้าของเราครับ กว่าจะมาถึงตัวเราได้ ใช้เวลานานพอสมควรฮะ อ่า ผมขอระยะไกล ตูม อุ้ย ตายเหมาะมาก ตายเหมาะเหม็งมากฮะ รอ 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 รอกรุ๊ปนั้น รอกรุ๊ปนั้น อู้ อื้อหือ เจ๋งละเนระนาด เจ๋งอีกรอบนึง สวย อันนี้ปืนพกบ้าง ยิงช้าเลยฮะ ผมไม่ได้อัพปืนพก เพราะฉะนั้นปืนพกยิงช้าแล้วก็ damage เบามากๆครับ อู้ แต่ก็หัวขาดได้ถ้าเกิดว่าติดขีนะฮะ จะ หัวหลบทำไมล่ะพี่ ไอหมาสองตัวนั้นทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรกัน เฮ้ยดีอะ รู้อย่างนี้สร้างรั้วตั้งนานแล้ว มัน มันดีแฮะ ไม่ ไม่ก็ ไม่ดี สะใจครับ มันเป็นอะไรที่สะใจจริงๆนะท่านผู้ชม อุ้ย ลืมใส่กระสุน ไอ้บ้าเอ้ย อืม แล้วก็ยิงระยะใกล้ทำไมเนี่ย ไม่ควรยิงระยะใกล้ ใส่กระสุนมันควรยิงระยะไกล นะฮะ นุ่น จัดไปหนึ่งดอก นี่ อ้าว ไม่โดนฮะ อู้ หัวน็อกไป ผมว่าผมถอดอันนี้ดีกว่า ถอดปากเก็บเสียง เพื่อความมัน เฮ้ย แล้วเสียงมันก็จะแบบว่า กังวานนะฮะ แต่ไม่เห็นปืนนะฮะ ปืนหาย กังวานเลยทีเดียว ผมเก็บไอ้นี่ก่อน อืม ยัง ยัง ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ตายอีก เออ เออ จะ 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 อุ้ย กังวานใจมาก อืม ไม่โดนด้วย บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เล็งเก็บตัวนู้นก่อน อุ๊ย ผมไม่ถนัด ตัวซอมบี้วิ่ง อื้อหือ โดนหัวครับ ผมรู้สึกมันเด้งได้ครับ อะไรที่เด้งได้แสดงว่าโดนหัว เอ้ย ไม่โดนหัวว่ะ อืม โดนคอหอย เล็งคอหอยแทน มีใครมาอีกไหม นั่นนั่น อืม จังหวะมันตีอ่ะ ผมอยากฝึก จังหวะที่มันตี เล็งให้โดน อุ๊ย ตะกี้นี่มาด้านหน้าแล้วมัน ถอย มันถอยหลังไปได้ไงวะ เฮ้ย อือ นั่นแหละโดนสักที แม่ คุณแม่ลูก ยัง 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 เดี๋ยวก่อน ยังไม่มีทางครับ ไม่มีใครผ่านมาได้ครับ อู้ จัดหัวไปหนึ่งดอก เฮ้ย แต่มันจะ โอ้โห อ้วก โอ้โห โอ้โห ของเข้าของพัง บัง บัง บังอาจละ บังอาจละ อืม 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 แย่เลย ไฟดับเลยฮะ ไอ้พวกนี้มันทำข้าวของพังเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ อืม อืม ล่วงไปก่อน ไอ้บ้าเอ้ย บังอาจทำข้าวของพัง อุ้ย กระสุนเนาะ กระสุน อืม เล็ง เล็ง เล็งตัววิ่ง โอ้โห เด็ดเด็ดเน้นเน้นนะ อืม เน้นเน้น อืม อ๋อ อืม โอ้ย ผมมีความ <laughs> บ้าแล้วโรคจิตแล้ว มีความสุขกับการยิงซอมบี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เกิดหน้าประตู ไม่เอานะ คุณพี่เจ๊ คุณเจ๊เกิดหน้าประตูเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อันนี้เขาผ่านมาได้ว่ะ อันนี้เขามาหาเราได้ครับ โอ้โห อืม เอาก็ <laughs> เปลี่ยนกระสุนก่อนแป๊บนึง ผมรู้สึกผมไม่ได้ใช้อันนี้มานานแล้วนะ ลูกโม่ ลูกโม่มีอีกอันนึงนะครับ เป็นลูกโม่ อ่า กระสุนหก ปะชา รู้สึกว่าจะอยู่ในกล่องผมไม่ได้เอามาใช้แฮะ อืม เอ้า ไม่โดนเหรอครับเนี่ย อุ้ย เน้นเน้น อืม เอ้า ไม่โดนอีก อืม อืม ค่อนข้างยากหน่อย ปืนลูกโม่จะยิงยากนิดนึง ยังไม่ตาย หัวไม่แอน ตัวไม่หลุด อืม รู้สึกว่ามาเกินละ มาเกินพิกัด มาเกินโควต้า ผมต้องใช้อาวุธหนักนิดนึงนะฮะ เกินโควต้ามันต้องจัดหนักนิดนึง ไม่เอา ตอนนั้นไม่เกิน โควต้ายังอยู่ครบ อะไรเนี่ยมาอยู่ใกล้ มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อัน ตรงนั้น ตรงนั้นเกิน ตรงนั้นเกินโควต้า level up นะฮะ level up อืม มันครับ มัน มันดุดุเลยทีเดียวครับ อืม เดี๋ยว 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 ไอ้ ไอ้นั่นไม่เอา อุ้ย บ้านพังครับ บ้านพัง ไม่เอา ไม่เอาพี่ ผม ผมไม่เอา ผม ผมแอนตี้พี่ ผมไม่ชอบ ดูบ้านผมพังสิ เหล็กเหลือกอะไรตกลงมาหมดแล้วเนี่ย อ่า ผมคิดถึงเหลือเกิน อุ้ย ผมคิดถึงมากเลยนะฮะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย เอามาแบบเพียวๆ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง อืม ไม่โดนด้วยครับ จะโดนแขนหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้ก็ล่วงลงไปอีก เอาเข้าไป อันนั้น อันนั้นต้อง อู้ยิงตูด พี่ตูดแน่นมาก อู้ยไม่โดนแล้วครับ กะจังหวะไม่โดน อืม ต้องเก็บ เก็บระยะใกล้ อือหือ เป็น sniper ระยะใกล้ไปนะฮะ หมายถึงใกล้มันใกล้ไปนะครับ ถอยไปไกลๆได้ไหม คิดถึงไหมฮะ ลูกโม่ ลูกโม่ ลูกโม่แบบลูกโม่เลย อืม เสียงมันดังกังวาน โอ้ยยิงแล้วหลังแอนแต่ไม่ตาย ลูกโม่เบาครับ ไม่ได้อัพ perk มา ไม่ไม่เป็นไร แต่ก็ยังดี ผมว่าผมโดนนะอืม มันน่าจะทะลุได้นะครับ โอ้โห ดูดิ ไม่ตายอ่ะ แต่หัวขาดเฉย อืม เน้นเน้นใส่กระบอกใหม่เข้าไป เฮ้ย ผมชอบว่ะ เดี๋ยวผม อืมอืม ยิง ยิงจนไม่ได้ลุกเนี่ย ยิงจนแบบไม่มีเวลาได้ลุกเลยอือ ผมรู้สึกว่า ทำรั้วแล้วมันดีอ่ะ โอ้ย ไม่โดน โทษที โทษที เอาใหม่ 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 อืม จัดไป น่าจะมีอีกหลายจุด โอ้โห ถ้าเกิด นั่นน่ะ จัดเข้าไป ผมว่าขึ้นไปด้านบนน่าจะเห็นเยอะกว่านี้ ตะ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  อืม เยอะจุดจริงด้วย ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย ไม่โดนด้วยครับ สวยครับพี่ ทำเล่นกับเพื่อนได้นะครับ สร้างรั้วใหญ่ๆ แล้วก็ คอยให้คนใดคนหนึ่งอยู่ด้านบนเนี่ย เป็นสไนดักเก็บนะฮะ ส่วนอีกคนสองคนข้างล่างเนี่ย คอยดู คอยเก็บซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฝั่งนู้นมีไหม ฝั่งนู้นผมมองไม่เห็นครับ ต้องทำเสาอีกเสาหนึ่ง อันนี้ต้องใช้ปืน ปืนแบบระยะใกล้แล้วครับ ปืนลูกโม่ดีกว่า ลงไปด้านล่างคุยกันต่อครับ คุยกับลูกค้าต่อ อืม ยิงขาแบบไม่โดนเลยฮะ สะบัดมากกระสุน อู้ โอ้โห ล่วง แอน แอนอ่า ปืนลูกโม่มันติดอย่างหนึ่งนะ ติดตรงนี้นี่แหละ อืม อืม ยังไม่ตายซะด้วย อู้ อู้ โอ้โห คุณพี่ชาย กระโดดขึ้นมาสิคะ อ้า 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 อ้าว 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 เฮ้ย อี ยิงตูด อืม อาศัยยิงตูดกับยิงช่วงลำตัวนะครับ มันจะยิงง่ายที่สุดนะครับ มีสิทธิ์โดนมากที่สุดด้วยนะฮะ อุ้ย ทะลุสอง ไม่ตายสิ ไม่โดนครับ อืม กะจังหวะหลบได้ดีนะ ชี ชีแกเก่งหลบ โอ้โห ก้มพอดีครับ อืม เฉียวเอวไปด้วย เฮ้ย ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย อ่ะ ตะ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  อึส อึส อือหือ ตัวแอนเลยทีเดียว โอ้ ไอตัวนี้ตายยาก ไอตัวนี้โหด อ้าว ล่วงไปซะงั้น อืม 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 ไม่โดนฮะ แล้วเดินไปเดินมาทำไม ไม่มีอะไรเล่นเหรอ อืม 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 ยิง ยิงรัวๆ ยิงรัวๆ ยิง ยิง ยิงซ้ำนะครับ กลัวไม่ตาย ยิงซ้ำเลย ยิงซ้ำไปเลย ล่วงลงไปซะ ตายไปให้หมด ตายไปให้หมด อย่าให้ได้ลุก อย่าลุก ไม่ต้องลุก โอ้ย หิวข้าวแล้ว เมื่อไหร่จะหมดสักที เร็ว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  ตีสามยี่สิบห้าแล้ว เร็ว เอาให้หมด เอาให้หมด เร็ว อือ นั่นแหละฮะ ตายคาโกงไป คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงจุกอกไปอีกหนึ่ง น้องหมาน้อย น้องหมาน้อย สวัสดีครับน้องหมาน้อย อือ อุ้ย ผมชอบมากครับ การเล็งยิงสโคปนี่เป็นอะไรที่งานถนัดผมเลย แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ปืนลูกซองเลยเนี่ย นี่แน่ ล่วงไปซะ จุกไปซะ จุกไปซะ จุกอีกหนึ่ง หนึ่ง ยัง ยัง อืม อุ้ย ไอตัวตายยากมาอีกแล้ว แต่ผมยังไม่เห็นตัวระเบิดเลยนะครับ ผมยังไม่เห็นตัวระเบิด โอ้โห ขอโทษครับพี่ ผม ผมไม่น่าพูดเลย ทำไมมันมาตอนเช้าวะ หวังว่าพี่แกคงยังไม่ติดตายซะก่อนนะฮะ วิธีการเก็บตัวระเบิดนะฮะ ทำทางแบบนี้ถูกแล้ว แล้วก็ คอยยิง ยิง ยิงจากทางด้านหลังมันดีกว่า จ้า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  กระโดดมาช้า อึ๊บ เอา นี่ นี่ยิงไส้กิ่วเลย ใครมันมัน บังอาจมา อืม ยังยัง พี่ตายยาก ผมรู้ ผม ผมรู้ พี่ตายยาก นี่แน่ กว่าหัวจะขาด แถมให้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นอะไรที่แบบ เฮลหมีมากนะฮะ ให้น้อยก็น้อยนะครับ ค่าพอยต์ก็ให้น้อย ตายก็ยากอีกต่างหากนะครับ เป็นตัวที่น่ารำคาญมากครับ ไม่ได้เชิงว่าแบบน่ากลัว ผมว่าน่ารำคาญมากกว่า ตัวไหนที่มันโหดๆ ตายยากๆ แล้วก็ให้พอยต์น้อยเนี่ย มันไม่คุ้มค่ากันเสียเลย อืม ขาขาดตาย อู้ อุชะ อุซา หัวขาดไป มีใครอีกไหม นี่ หวัดดีลูกกระจอก หวัดดี อ้าว เออ เดี๋ยว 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 ขนาดลูกกระจอกนะ ยัง ยัง เอาไว้ก่อนพี่ ผม ผมมีธุระ ผมมีธุระกับลูกกระจอกนิดนึง น่ารัก ยังไม่ตายด้วย นัดที่สองต้องดับดิ้นนะครับ จะยิงอากาศอีกแล้วฉันนี่เนี่ยขาขาดไปซะ เหลืออีกเหลืออีกตัวหนึ่งกี่ตัวเหมือนได้ยินเสียงเท้าตัวสองตัว แล้วผมทำอะไรเนี่ยโอ้โหสวิตช์พัง แม่เจ้าสวิตช์พังโถ่เอ้ยผมต้องยองสายใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ยสวิตช์ไม่ควรจะอยู่ตรงบริเวณที่โดนกรดได้ง่ายนะฮะ มันต้องแบบ วางใหม่ทั้งหมดนี่เนี่ย ตายยังหมดยังหมดแล้ว เราได้ point มาเท่าไหร่เนี่ยสะสม point มา สาม point แล้วเหรอ อืมผมยังไม่รู้จะอัพอะไรดีอะ ถ้าอัพก็คงจะ เอาตัวนี้ดีไหมครับ The Penetrator พี่อ่านว่าไงนะไม่ฮะผมไม่อ่านรอบสองครับ ตัวนี้จะเจาะเกาะทะลุเกาะนะครับ Ignore สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Armor นะฮะคือไม่สนใจเกาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเกาะกันได้ร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็จะลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาสิครับ อยากรู้มันเป็นยังไงฮะการยิงทะลุอกไปโดนตัวด้านหลังเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน อึสเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเตรียมตัวรับมือกับซอมบี้ในคืนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าและ การรับมือซอมบี้ ของจริงในคืนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าทำไมมันตั้งชื่อคลิปมันยังไงของมันวะเนี่ยระเบิดก็ไม่ได้ใช้ มัวแต่เมามันนะครับกับการยิงซอมบี้ซะงั้น โอ้แม่เจ้าอุ้ยกระสุนเหลือสองเองเหรอโอ้ตายตายแล้วผมเหยียบกับดักตัวเองบ้างไหมเนี่ย เอ๊ะแต่ผมเหยียบมันแล้วไม่ระเบิดนี่หว่า ผมอ่านหนังสือ perk ตัว เหยียบระเบิดแล้วไม่ระเบิดมานะฮะ ตีนแมวตีนหนูเลยทีเดียวเฮ้ยรู้สึกว่าทำกรงมารับมือกับซอมบี้มันดีมากดีมากๆครับ มันชะลอซอมบี้ได้ครับมีเวลาจังหวะให้เราได้ยิงด้วยครับ ไม่ได้มากลูกันเหมือนเมื่อ part ก่อนๆแล้วนะครับ ตรงฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีซอมบี้เข้ามานะฮะเหมือนจะมีแค่บริเวณฝั่งผมฝั่งเดียวมั้งที่มีซอมบี้เข้าดูดิกรงไม้ยังอยู่ดีตรงนี้ก็มีเข้ามาประปรายนิดหน่อยนะครับทะลุมา โอเคนะครับผมสำหรับเกม Seven Days to Die ใน part นี้นะครับก็ อาจจะไม่มันเท่าที่ควรหรืออาจจะมันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ที่สำคัญครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กันมานะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับและที่สำคัญครับขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกๆท่านนะที่ สนับสนุนผมนะครับผมให้ผมได้ มีชีวิตต่อไปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆถึงมากๆที่สุดเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่จะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิก เข้ามาสนับสนุนกันได้นะครับมีหลากหลายระดับให้เลือกนะครับผม ก็เอาละวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม See you again next time เจอกันใหม่ สวัสดีครับ